สวัสดีครับ มาพบกับมุมมองทองคำประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ ก็เมื่อคืนนะครับผ่านไปแล้วนะครับสำหรับการให้ความเห็นนะครับของประธานเฟดสาขาชิคาโกนะครับ คุณชาลอีวานนะครับ ก็ ปรากฏว่าความเห็นนะครับในการขึ้นดอกเบี้ยสำหรับรอบเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ก็ อยู่ขึ้นอยู่กับความเห็นของท่านอื่นๆด้วยนะครับ ของสมาชิกท่านอื่นๆ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยก็จะมีการให้ความเห็นนะครับของประธานเฟดอีกทั้งหมด สี่ สาขาด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามดูนะครับ ว่าเขามีความเห็นยังไงนะครับ แล้วก็ประกอบกับตัวเลขทางเศรษฐกิจที่จะประกาศนับตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ เพื่อพิจารณาในการตัดสินใจในการขึ้นดอกเบี้ยนะครับของสำหรับรอบเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ก็ต้องติดตามดูกันต่อไปภาคสองนะครับ ในส่วนของไฮไลท์นะครับทางการเมืองนะครับ มาสู่การเมืองของฟากยุโรปกันบ้างนะครับ วันนี้ก็มีไฮไลท์นะครับในส่วนของการดีเบตนะครับ ห้า ผู้เข้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งเขาก็คาดการณ์ว่า มารีเลอแปงนะครับ แล้วก็นายมาคองนะครับ ก็จะเข้านะครับรอบสองนะครับ แล้วก็จะเป็นการต่อสู้แบบ head to head นะครับ ก็การเลือกตั้งของฝรั่งเศสนะครับ จะแบ่งออกเป็นสองรอบด้วยกันนะครับ ก็คือรอบแรกนะครับ ประชาชนจะโหวตนะครับ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับ แล้วก็จะเหลือคนเดียวเท่านั้นนะครับ ที่จะได้เป็นตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับ ของฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งก็จะผลประกาศ หลังจากวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนั่นเองนะครับ ก็ ราคาทองนะครับ แต่เช้าเลยนะครับ ก็มีการปรับตัวย่อลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ หลังจากมีข่าวทั้งเฟดแล้วก็ข่าวทั้งยุโรปนะครับ ออกมาค่าเงินยูโรก็ปรับตัว ขึ้นค่อนข้าง น่าจะ ถ้าดูจากจำนวนจุดนะครับ ก็น่าจะพอๆกันกับการเคลื่อนไหวของราคาทองเลยนะครับ ก็พอๆกันนะครับ แต่ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะต่างกันเล็กน้อยนะครับ ราคาทองตอนเช้าทุบลงมาจาก high นะครับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า เหรียญลงมาค่อนข้าง เยอะระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ลงมา low สุดที่ประมาณราวๆ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ลงมาราวๆ แปด เหรียญนะครับ ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ volume ต้นสัปดาห์นะครับ มาแรงเลยทีเดียวนะครับ ในกราฟรายชั่วโมงเนี่ย เราจะเห็นว่าราคาทำ pattern นะครับ เป็นแบบ double top นั่นเองนะครับ ก็คือเกิดการ reverse นะครับ หรือการกลับตัวของราคานะครับ จากราคาที่ sideway up มาตั้งแต่ สัปดาห์ก่อนหน้านั่นเองนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยราคาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าตีเป็น channel sideway up ก็จะตีได้แบบนี้นะครับ แต่ว่า ราคาขึ้นมานะครับ ด้วย volume ที่เบาบางนะครับ แล้วสุดท้ายก็มาเกิด pattern double top ตรงบริเวณนี้นั่นเองนะครับ ราคาก็มีการปรับตัวลงนะครับ ลงมาแล้วก็ทะลุนะครับ แนวรับตรง แนว low ตรงบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ตรงนี้พอดีนะครับ แล้วก็หลุดลงมานะครับ ก็เป้าหมายการเคลื่อนไหวราคาครั้งนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะ reach แล้วนะครับ น่าจะถึง target แล้วก็ระยะ sideway ของช่วงตรงนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อยสาม ถ้าวัดจาก หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ จนถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ก็จะราวๆ สี่ เหรียญดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ การที่ลงมาตรงนี้นะครับ ก็น่าจะ hit target ประมาณ สี่ เหรียญดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ หรืออยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าหลังจากนี้ราคาจะ action กันยังไงต่อไปนะครับ ดูแล้วราคาเริ่ม sideway เริ่มเงียบนะครับ แนวทางวันนี้นะครับของพอร์ตว่างก็คือนะครับสำหรับนักลงทุนท่านใดนะครับ หรือว่านักเก็งกำไรท่านใดที่พอร์ตว่างนะครับ วันนี้รอจับตาดูนะครับ การเคลื่อนไหวของราคาช่วงโซนแถวๆนี้นะครับ หรือนะครับถ้า รับความเสี่ยงได้น้อยลงมาหน่อยนะครับ ก็รอดูนะครับเผื่อมีการย่อตัวลงมาอีกนะครับ ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า นะครับถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ นะครับ บริเวณโซนนี้ถ้ายืนได้ด้วยแรงนะครับ มีมีแรงซื้อเข้ามาพยุงก็น่าซื้อเก็งกำไรกลับเข้าไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาเนี่ยมีการปรับตัวย่อลงมาแล้วนะครับ อาจจะใช้กลยุทธ์ buy on the dip ได้แล้วนะครับ หลังจากที่ราคาไม่ยอมย่อตัวลงมาให้ซื้อสักทีนะครับ สำหรับ พอร์ตที่ซื้อนะครับเบรกไปแล้วเมื่อวานนะครับ แล้ววันนี้ราคาลงมาแล้วไม่สามารถปิด take profit ได้ตามเป้าหมายนะครับคำแนะนำคือแบบนี้นะครับ ก็คือว่าถ้าราคาวันนี้นะครับมีการปรับตัวย่อลงมาที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ หลุดลงมานะครับ ก็แนะนำว่าต้อง cut loss ออกก่อนบางส่วนนะครับ แล้วส่วนที่เหลือนะครับมารอลุ้นดูนะครับว่าตรงบริเวณโซน หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด ถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ตรงนี้นะครับ จะสามารถโฮนะครับให้ราคายืนเหนือได้หรือเปล่านะครับ ถ้ายืนตรงนี้ได้นะครับ ก็ อาจจะพิจารณาที่จะเปิดสถานะซื้อกลับเข้าไปในส่วนที่ cut loss ตรงช่วง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็จะมาซื้อกลับตรงนี้นั่นเองนะครับ เพื่อเป็นการถัวเฉลี่ยต้นทุนใหม่นะครับ แล้วก็ เป็นการโฮตรงนี้นะครับ เพื่อกลับเข้าขาขึ้นในระยะสั้นตรงนี้ต่อไปนั่นเองนะครับ โอเคครับ นี้ก็เป็นมุมมองสำหรับเช้าวันนี้นะครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาเขียนลง ไลน์ Official นะครับ ภาคบ่ายกันอีกทีนึงนะครับ สวัสดีครับ